สวัสดีครับเจ้านายทุกท่านที่รักครับ วันนี้ก็ขออนุญาตออกสื่อ ก็พาพี่น้องมาขุดดินรั้ว footing ที่เราแก้ไว้นะครับ ตามที่นายกสมาคมท่านได้บอกได้กล่าวไว้ว่าเราต้องแก้มาดูเลยครับพี่น้องทุกท่าน โอ้โห
หม้อดียศหม้ออะไรหม้อ
นี่นี่ ลึกมากๆเลยอ่ะ <laughs> ดูวันนี้ก็เป็นวันอังคารนะครับ วันที่แปดนะครับ เดือนพฤศจิกายนนะครับ ก็ พาพี่น้องมาแกรั้วคูพุตติ้งวันนี้นี่ดู ดูเราไม่ต้องใช้ไมโครเลย ใช้ความสามารถเราเลยนะครับพี่น้องๆวันนี้ก็ขออนุญาตถอดเสือเลยนะครับ ก็พูดยานิดหน่อยก็ขอให้อภัยด้วยนะครับทุกท่านนี่ดู ตอนนี้เราขุดได้แล้วหลุมหนึ่ง แต่ว่าดูดูดูเสียงยืนเนี่ยเท่านี้เลยนะ จะจะทำแบบ สุด ถึงดินแข็งเราก็จะหยุดขุด แค่นั้นแหละครับ ก็เนี่ย ดูว่า ไอ้ลุงเก่าของมันเนาะจะทำเลยดู ตรงลุยอะครับสายลุยอะแบบนี้ไงครับ ลุย ถอดเสือแล้วครับ วันนี้ก็ขออนุญาตถอดเสือตรงลุยอย่างเดียวอะ นี่ดู ว่า ว่าความเต็มใจ ครับบันไปที่ชะอดแต่ว่าความเต็มใจเรื่องขยันขยงการทำงานจะพาเจ้าทุกท่านมาชมนะครับ ก็ เราก็จะ